ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลสเปน ลาลีกา สอง เรอัลโอเบียโด ชนะ อาร์ ซี ดี เอสปันยอล หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเกาหลี เค-ลีก หนึ่ง อุนซาน เอช ดี เอฟ ซี เสมอ เอฟ ซี โซล สองสอง ยองบุกฮุนไดมอเตอร์ เสมอ อินชอนยูไนเต็ด สองสอง แดกู เอฟ ซี ชนะ เจจูยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ หนึ่ง ลีก วิสเซลโกเบ ชนะ คาวาซากิฟรอนตาเล่ หนึ่งศูนย์ อวิสปา ฟูกุโอกะ ชนะ ซากันโตซู สองศูนย์ กัมบะโอซาก้า ชนะ คาชิวะเรโซ สองหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียว เสมอ จูบิโล อิวาตะ หนึ่งหนึ่ง นาโกย่าแกมปัส เสมอ โชนันเบลแมร์ หนึ่งหนึ่ง คาชิมะแอนเลอร์ เสมอ อันไบเล็กนิอิงาตะ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลสเปนซูเปอร์เรเทน ออสเตอร์เสมอ ออสเตอร์ซุน เอฟ เค หนึ่งหนึ่ง เฮลซิงบอก ชนะ โอเลโบ หนึ่งศูนย์ แซนไวเกน ไอ เอฟ ชนะ ไอ เค ออสเดโว สองศูนย์ ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก อาหรับคอนแทคเตอร์ ชนะ ตาล่าแอลกีเชอร์ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก ปักตากอร์ทัชเคน เสมอ นาบาฮอนามันกัน ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก ล็อกเดล อีลินเดน เอฟซี ชนะ แมนลี่ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ เซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์ส ยุวชน เสมอ ซิดนีย์ เอฟซี ยุวชน หนึ่งหนึ่ง เอเปียไลฮาร์ช เอฟซี แพ้ มาโคนี่สเตลไลออน หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลฟินแลนด์คัพ ไซนาโจเอ็นเจเคอาคาทิเมีย เสมอ พีไอล็อกลาอูมา หนึ่งหนึ่ง เปเป้แลปพีแลนตา ชนะ เจ บี เค พายทาซาลิ หนึ่งศูนย์ เอสปูนพันโลเซอูล่า เสมอลาติ สองสอง เอฟ ซี เค ที พี แพ้อินเตอร์ตูคู หนึ่งห้า พี พี เจ เฮลซิงกิ แพ้ อี เค นัส ไอ เอฟ หนึ่งสอง เกลคาเนียอีเนน ชนะ มูซานซาลามา สามสอง ไอ เอฟ เค มาเรียฮาม แพ้ คูพีเอส หนึ่งสาม ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง ลินฟุตบอลแพ้ โซกอนเดล หนึ่ หนึ่งสอง เลนไฮชนะลอฟอร์ด ไอ แอล หนึ่งศูนย์ คองสวินเกอร์ แพ้ อาซาเน่ฟุตบอล ศูนย์หนึ่ง เลวันเจอร์ชนะ อาเลซุน เอฟ เค สี่ศูนย์ เอเจอร์ซัสเสมอ วาเลเลนกา หนึ่งหนึ่ง สตาร์ท ไอ เค ชนะสตาร์เบค สี่สาม แซนเนช ยู แอล เอฟ แพ้ เอ็มจอนดาเลน ไอ เอฟ สองสาม มอสชนะไบรท์ หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลออสเตรเลีย วิคตอเรีย เนชั่นแนล พรีเมียร์ ลีก ไฮเดลเบิร์ก ยูไนเต็ด ชนะเซาท์เมลเบิร์น หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเอสโตเนีย พรีเมียม ลีกา เอฟ ซี ไอ เลวาเดียทอลิน ชนะแทมเมกาตาตู สองหนึ่ง เอฟ ซี คูเลซาเล เสมอ นอมเม่ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีก เอฟ เค อาร์เซนอนเดซียาซินัก ชนะ เอฟ ซี สมอกร สองศูนย์ ชัคตอยอโซลิกอส เสมอนัฟเทนโนโวโปลอส ศูนย์ศูนย์ สลาเวียโมซี่ เสมอ เอฟ ซี มิน หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลสวีเดน แอตตันนอร์ท ปีเทีย ไอ เอฟ ชนะทาบี้ เอฟ เค หนึ่งศูนย์ ยูไนเต็ด ไอ เค นอร์ดิก เสมอ โอเลโบซีเลียนสกา ไอ เอฟ สองสอง ไอ เอฟ คลาสตาร์เสมอ อาซีลิสกา เอฟ เอฟ สองสอง ผลฟุตบอลสวีเดน แอตตันเซาท์ ยอนโคปิงโซดรา เสมอ ออนซาร่า บี เค หนึ่งหนึ่ง บี เค โอลิมปิก แพ้ ฟอนเคนเบิร์ก ศูนย์ห้า อาเรียนา เอฟ ซี ชนะลุงสกิล สองหนึ่ง ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก ชางโจวไมตี้ไลออน แพ้ชิงเต่าไฮนุย ศูนย์หนึ่ง เซี่ยงไฮ้เซินหัวเสมอเฉินตูหลงเฉิน หนึ่งหนึ่ง ชิงเต่าเวสต์โคสต์แพ้อู่ฮั่นทรีทาวน์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก ซันกิลิสวิลนีอุส ชนะ เอฟ เค ปาเนียเวจิส สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเวียดนามลีกหนึ่ง ฮวางอันซาลาย แพ้กวินเยินบินดิน ศูนย์หนึ่ง ไฮฟอง เอฟซี ชนะ บี เค เม็กบินเยือง สามหนึ่ง ฮานอย เอฟซี ชนะคองฮันฮานอย สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเวียดนามลีก สอง ฮิว เอฟซี เสมอ เอช เอช บี ดานัง สองสอง ผลฟุตบอลมอริส เลเวลโล ทัวร์นาเมนต์ในฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบ แพ้อิตาลี ยู ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ยูเครน ยู ยี่สิบสาม เสมอไอวอรี่โคสต์ ยู ยี่สิบ สองสอง ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ในเยอรมนี โปแลนด์ แพ้เนเธอร์แลนด์ หนึ่งสอง สโลวีเนียเสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง เซอร์เบียแพ้อังกฤษ ศูนย์หนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอทจีเมลดอทคอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ